ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ นี่คือแม่น้ำแม่กลองนะครับ วันนี้จะมาตามหาปลากระสูบปลาแค้นะครับ ในวันที่น้ำขุ่นนะครับ ปกติแม่น้ำแม่กลองน้ำจะใสกว่านี้เยอะครับ วันนี้น้ำจะค่อนข้างขุ่นหน่อยครับ วันนี้มาตามหาปลากระสูบปลาแค้นะครับ ลองดูซิว่าจะรอดไหมนะครับ
จะโดนอะไรบ้างครับ
นี่ครับ ครับเมื่อกี้ <laughs> จะโดนอะไรบ้าง
ในน้ำมีทุกอย่าง
เมื่อกี้นะฟ้าได้นกไปตวงแล้วนะครับ พอดีผมลืมเอากล้องมาถ่าย ลืมลืมกดกล้องบันทึกนะครับ เลยไม่มีมีแต่ภาพนิ่งนะครับ โดนนกไปตวงครับ มาตกปลาได้นกไปแล้วครับนะฟ้าโดนกระสูบใหญ่กัดไปทิ้งครับ พอดีว่าปลากัดไม่โดนนะครับ
เรียบร้อย เป็นไง กูบอกแล้ว
โดนเลย
นี่
อืมเฮ้ยไประวังมันจิกนะปากโคตรคมเลยนะมึง
นี
ถ่ายรูปก่อนดูถ่ายรูป
่ ดูดู
นี่ครับโดนแล้วครับน้าฟ้า
<laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามานี่โดนแล้วครับ อุ้ยโดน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 ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
ปลาสูบเล็ก
ปลาเข็มวะ
ปลาสูบเล็ก
สูบเล็ก <laughs> รอด <laughs> นี่ครับรอดครับ <laughs> เล็กแต่รอดครับมาไกลครับ <laughs> วันนี้มาไกลมาถึงบ้านโป่งจะแห้วได้ไงแล้วดูปูปลา <laughs> ดูตัวปลากับเหยื่อครับนี่ครับรอด <laughs> วันหลังมาเช่าเรือแถวนี้ดีกว่า <laughs>
เฮ้ยฟองอะไรอ่ะ
เออ ป่านั่นน่ะ
เขาบอกว่าได้ตัวสองโลสามโล ตัวกระติ๊ดเดียว
ไอ้นี่กูปลาเข็มกูชิบหายหลุดสามทีแล้วเนี่ย ปลาเข็มอ่ะ โดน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  โดน เฮ้ยไอ้นี่ว่าไอ้ป๊อกว่ะ ไอ้ป๊อกไล่ตาม เออ โดนละโดนละ โดนละ โดนละ โอ้
แม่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 
ยเป็นพวนเลยเป็นพวนเลย
แม่นไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อย รอด
รอด
รอดนี่ครับ
รอดแค่คือเอ้า
อาศัยอย่างนี้แหละทุกวันเนี้ย อาศัยอย่างนี้แหละ
ไปแล้ว
มาแล้ว ใจ
เรียบร้อย
อ้าวน้าฟ้าโดนตามที่สองแล้วครับ
เรียบร้อยโอ้หลุด
เรียบร้อยครับเอาลุดอีกแล้ว
ถ้าใครดอกยางไม่ดีนี่
ไปเลยเนี่ย
ล่วงเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วพลาด ไม่ต้องตกอ่ะ
นู่น นู่นแหละไปอยู่
เอลเคส
นู่นแหละผมว่านู่นอยู่ในน้ำนู่น
ไม่ต้องตกอ่ะเอลเคสพอดีอ่ะ
นับวันนับวันยิ่งแก่ขึ้นมาด้วย ไม่ใช่หนุ่มลงนะ อืม
แล้วเดี๋ยวไม่เดินเลยนะเลย เดินเลย
แถวนี้หน้าปลาแรดเข้าดีเนาะ
เยอะครับมีคนมาด้วย
มีมันเดือด
อืม
ที่เขาอยู่เยอะเพราะเดี๋ยวไปเดินไปทำแล้ว
ทีแค่แค่แค่มาผิดเวลาก็ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ตัวไอ้แค่นั้นเย็นๆเลยด้วย
อืม เห็นถ่ายรูปทีไรนี่โพลเพลเลยอะ
นั่นแหละดู
แสงอ่อนเลย
ถูก กับแป้ง
มา ถึงบ้านโป่งก็ต้องลุยน้ำครับ ถ้าไม่ลุยน้ำมาแสดงว่ามาไม่ถึงครับ นี่นะฟ้าเดินนำหน้าครับ
อยู่ฝั่งนู้นก็ได้เอาอยู่ฝั่งนี้แต่ตรงนี้มันติดไง
อ๋อ ครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปบ้านโป่งราชบุรีวันนี้นะครับ มาตามหาปลาแค่ปลากระสูบนะครับ <laughs> ไม่เจอปลาแค่ครับได้ปลากระสูบเล็กตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ ชะโดป๊อกนะครับ ส่วนน้าฟ้าก็มี
ผิดคิว
ผิดคิวครับเจอนกครับ
<laughs>
<laughs> ตกปลาได้นกนะครับ
ผิดคิวครับ
เอ่อก็มีนา
<laughs>
นาติ๊กพาเข้าหมายนะครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนกับว่ายังเตรียมเหยื่อไม่ค่อย ไม่ค่อยถูก ไม่ค่อยถูกกับปลาแค้สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเหมือนกับมาสำรวจ survey ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่นะครับ เสียเหยื่อไปสามตัวนะครับ ติดหิน
ติดหินดาน
ติดหินติดติดหินติดดินดานนะครับ เสียเหยื่อไปสามตัว เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเตรียมเหยื่อมาให้พร้อมกว่านี้หน่อยครับ วันนี้ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายครับ แค่รอดตายก็บุญแล้ว
สนุกสนุก
สนุกสนุกนะครับ มา surf surf survey ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าเตรียมเหยื่อให้พร้อมครับ เดี๋ยวค่อยมาตามหาปลาแค้กันใหม่นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนาติ๊กนะครับที่พาเข้าหมาย แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ้านโป่งตามหาปลาแค้กันต่อครับ
<laughs>
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, Shaping up, checking out on the prison bus. And this is it, the apocalypse. Whoa, I'm